ได้เวลาก็มาพบกัน ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้รู้กันทั่วไทย
คุณผู้ชมคะวันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดสระแก้วค่ะเรามาเพื่อที่จะพูดคุยกับเจ้าของสวนลำไยนะคะว่าเจ้าของสวนที่นี่นะคะมีเทคนิคและก็วิธีการอย่างไรในเรื่องของการนำกรดซิลิคอนเข้ามาใช้ในการปลูกลำไยนอกฤดูกาลค่ะซึ่งวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นเกษตรกรคนเก่งนะคะรุ่นใหม่เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณเสรีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเสรีคะปลูกลำไยทั้งหมดกี่ไร่
ลำไยมี 30 ไร่นะครับแบ่งเป็น3รุ่นอายุลำไยนะครับมี 10 ปีครับแล้วก็ 8 ปีแล้วก็ 5 ปีครับผม
พันธุ์อะไรคะที่ปลูก
เป็นลำไยพันธุ์อีดอครับผม
ค่ะซึ่งเป็นพันธุ์ที่ตรงกับความต้องการของตลาด
ใช่เป็นพันธุ์ที่ต้องการตลาดต้องการครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการปลูกลำไยทราบมาว่าที่นี่ปลูกลำไยออกนอกฤดูกาล
ใช่ครับผม
การปลูกลำไยออกนอกฤดูกาลกับการปลูกลำไยในฤดูกาลนี้แตกต่างกันเรื่องใดบ้างคะ
ก็คือด้วยตัว การเก็บผลผลิตที่ต้องออกนอกฤดูนะครับแล้วก็ราคาที่ผลลำไยนอกฤดูเนี่ยจะเป็นราคาที่ดีกว่าครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในจังหวัดสระแก้วที่คุณเสรีทำลำไยนอกฤดูกาลนี้ก็คือว่าทำเพื่อให้ตรงกับความต้องการของตลาด
ใช่ครับ
ราคาก็จะดีด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องของการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกลำไยออกนอกฤดูกาล
ครับ
เรื่องของการปรับสภาพดินก่อน
ครับ
ดูแลดินยังไงบ้างคะ
ในตัวส่วนของลำไยที่ผมทำทุกปีนะครับผมใช้ตัวปุ๋ยกรดซิลิคอนนะครับในช่วยในการปรับปรุงโครงสร้างของดินในช่วงแรกต้นของการ
ค่ะ
ปรับปรุงในการเขาเรียกตัดแต่งกิ่งลำไยครับผมก็ตัดแต่งกิ่งทับมูลวัสดุพืช ไปครับทับปุ๋ยไป
ค่ะตัวนี้เขามาช่วยปรับโครงสร้างดินแตกต่างจากปีก่อนๆที่เคยใช้ยังไงบ้าง
ก็แตกต่างจากทุกปีก็คือตัว ใบของพืชเนี่ยมันจะ ดูแล้วมันมีความสดชื่นกว่าสมบูรณ์กว่าครับ
ค่ะลักษณะของใบเขาจะเป็นใบที่มัน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่
การติดช่อหรือว่าติดดอกของเขามัน
ก็จะดีกว่าครับ
ค่ะซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าต้นไม่สมบูรณ์การติดช่อของลำไยนี่จะร่วง
ใช่ครับเขาจะไม่ติดเลยครับเขาจะไม่ติดดอกเลยใช่ครับเขาจะมีลักษณะดอกบนใบบ้างอะไรเงี้ยก็คือต้นเขาบำรุงไม่สมบูรณ์พอเพียงพอ
ไม่ติดเลย เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเราก็จะต้องมาบำรุง
ครับ
เพื่อที่เตรียมให้เขาออกดอกออกผลให้กับเราเกี่ยวกับเรื่องของผลผลิตใช่ไหมคะ
นอกฤดู ใช่ครับผม
ความแตกต่างในเรื่องของดินจากที่เคยใช้ปุ๋ยทั่วๆไปกับปุ๋ยผสมกรดซิลิคอนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงก่อนหน้านี้สภาพดินเป็นยังไงบ้าง
ที่ ที่เห็นได้ชัดๆเลยนะครับก็คือตัวโครงสร้างของดินทุกปีก็คือจะ มันจะดินจะค่อนข้างแน่นแน่นแน่นๆหน่อยๆไม่ค่อยฟูไม่ค่อยหลวมไม่ค่อยนั่นนะครับแต่พอปีนี้ผมใช้ปุ๋ยกรดซิลิคอนก็คือตัวดินเนี่ยมีความฟูมีความร่วนซุยอยู่ในตัวดินครับผม
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ตัวที่บ่งบอกได้ชัดก็คือ ไส้เดือนครับมีไส้เดือนในดิน มีค่อนข้างเยอะขึ้นมีเยอะขึ้นเลยครับผม
อืม ค่ะ
อันนี้ที่เห็นได้ชัดๆเลย
ก็ ค่ะก็คือปุ๋ยที่มีส่วนผสมของกรดซิลิคอนเข้าไปช่วยปรับโครงสร้างของดินในเรื่องของการบำรุงต้นล่ะคะนอกจากปุ๋ยผสมกรดซิลิคอนที่เป็น
ครับผม
ตัวปรับสภาพดินแล้วยังมีให้ปุ๋ยช่วงไหนอีกไหม
จะเป็นช่วงสะสมอาหารเพื่อเร่งการออกดอกนอกฤดูครับ
ค่ะ
จะเป็นช่วงสะสมนี่ผมจะใช้พืชรวมครับ
ซึ่งมีส่วนผสมของกรดซิลิคอนเหมือนกัน
ก็ในส่วนของตัวปุ๋ยเนี่ยที่ผมให้ตัวนี้ก็เพราะว่ามันช่วยในเรื่องการสะสมอาหารช่วยบำรุงต้นครับแก้ปัญหาเรื่องต้นโทรมอะไรเงี้ยครับแก้ได้ครับจริงๆตัวปุ๋ยกรดซิลิคอนเนี่ยช่วยในเรื่องแก้ปัญหาต้นโทรมเยอะครับ
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าทุกปีเราทำลำไยออกนอกฤดูทุกปีทุกปีเนี่ยปัญหาเรื่องความเสื่อมโทรมของลำไยมีครับ
อืม
ก็คือตัวนี้พอให้ตัวนี้ไปต้นที่โทรมก็คือมันจะลักษณะค่อนข้างดูดีขึ้นครับผมดีขึ้นเลย
อืมค่ะ ปกติการปลูกลำไยส่วนใหญ่นี่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคแมลงอะไรไหมคะ
มีครับลำไยนี่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเชื้อรา ในดินเนี่ยปัญหารากเน่าโคนเน่าจะเป็นซะส่วนมากพอเป็นแล้วลำไยก็จะมีลักษณะโทรมเร็วครับ
อืม
ก็คือจะเหี่ยวเฉาแล้วก็บางทีก็ยืนต้นตายจะเป็นเยอะครับ ไอตัวปุ๋ยกรดซิลิคอนเนี่ยที่ผมใส่ก็คือ มันจะช่วย ปรับปรุงโครงสร้างของดินแล้วก็มันจะช่วยป้องกันเชื้อโรคพวกนี้ด้วยกับเชื้อราในดินนะครับผม
อืม อืม
ช่วยได้ครับก็ดูจากลักษณะในสวนคือที่ผมต้นไหนโทรมก็คือมันมีอาการฟื้นครับ
ค่ะ อืมค่ะแปลว่าตัวกรดซิลิคอนเขาไปสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับต้นพืช
ฟื้นขึ้นเลย ครับ ใช่ครับ
เนื่องจากว่าสภาพดินดีเขาก็จะได้รับสารอาหารที่ดี
ครับ
ใช่ไหมคะ ลำไยนี่จะเริ่มให้ผลผลิตนี่ช่วงเดือนไหนคะ
ถ้าเป็นลำไยรุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณเดือนมกราครับ
อืม
มกรา ปลายเดือนมกราครับตัวจริงก็อยู่ประมาณมกรากุมภาประมาณนี้ครับแล้วก็ควบคุมผลผลิตให้ออกช่วงนี้ราคาจะดีที่สุด
ค่ะ อืม
ครับ
สุดท้ายอยากจะให้คุณเสรีนะคะได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรค่ะถึงเรื่องของวิธีการนำกรดซิลิคอนเข้ามาใช้ในเรื่องของการปลูกลำไยนอกฤดูกาลค่ะ
ครับในตัวปุ๋ยกรดซิลิคอนที่ผมใช้นะครับในพืชสวนในเฉพาะพืชสวนลำไยเนี่ยก็คือตัวกรดซิลิคอนเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของดินหลายๆอย่างช่วยในเรื่องการบำรุงต้นนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้เกษตรกรหันมาใช้ลองใช้ปุ๋ยตัวนี้ดูนะครับผม
วันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณคุณเสรีมากๆเลยนะคะที่มาแนะนำคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรเกี่ยวกับเรื่องของการใช้กรดซิลิคอนในการปลูกลำไยนอกฤดูกาลขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ
อาจารย์คะเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกผลไม้ จริงๆแล้วกรดซิลิคอนนี่จำเป็นสำหรับการปลูกผลไม้ไหมคะ
จำเป็นครับเพราะว่าถ้าเราเติมซิลิคอนหรือในดินมีซิลิคอนที่เพียงพอนะครับมันจะต้านทานต่อพวกโรคและแมลงนะครับเมื่อมันต้านทานต่อโรคแมลงเนี่ยเกษตรกรก็จะใช้ยาลดลง ซึ่งมีทั้งความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับเมื่อเราใส่ปุ๋ยที่มีธาตุซิลิคอนเป็นส่วนผสมลงไปเนี่ย
ค่ะ
นอกจากที่จะทำให้ได้ ขนาดหรือน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วนะครับความหวาน
ค่ะ ค่ะ
จะเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากกระบวนการเผาผลาญ อาหารในเซลล์พืชจะลดลงเพราะฉะนั้นน้ำตาลก็จะเหลือสะสมไปมากนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
มันก็จะหวานแล้วก็มีความกรอบนะครับไม่ฉ่ำน้ำ
อืม
เนื้อแห้งนะครับแล้วก็ผิวของเปลือกจะเหนียวควั่นจะเหนียว
อืม
นะครับ หรือว่าในลำไยนะครับในลำไยนี้เกษตรกรมักจะประสบปัญหาแล้วคือเปลือกลำไยมันแตก
ค่ะ
นะครับเกษตรกรที่นำไปใช้แล้วจะเห็นว่าเปลือกจะไม่แตกเพราะเปลือกจะเหนียว
อืม
และเนื้อจะไม่ฉ่ำน้ำนะเพราะฉะนั้นในลักษณะของผลไม้นะครับถ้ามีความหวานนะครับโดยที่เราไม่ต้องเติมน้ำตาลและมีความกรอบนะครับผู้บริโภคก็จะบริโภคด้วยความอร่อย
อืม
นะครับและก็รู้สึกถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ใช้กรดซิลิคอนมีผลดี 4 ประการดังนี้ ประการที่ 1 คือ กรดซิลิคอนจะไปช่วยเสริมให้ต้นไม้แข็งแรง ช่วยป้องกันโรคพืชแมลงศัตรูพืช และลักษณะที่ไม่พึงปรารถนา อันเนื่องมาจากสภาพดินฟ้าอากาศ ประการที่ 2 คือ ช่วยรักษาดิน ซึ่งเป็นผลจากปฏิกิริยาเคมี และช่วยให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งครอบคลุมไปถึงการช่วยควบคุมคุณภาพน้ำ คุณภาพดิน ทั้งกายภาพและด้านเคมี และรักษาสภาพความสมบูรณ์ของแร่ธาตุในดิน ที่พืชสามารถดูดซับได้ ประการที่ 3 คือ ปุ๋ยกรดซิลิคอนสามารถทำให้พืช ผัก ผลไม้ ไม่แปรเปลี่ยนสายพันธุ์ ให้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น มีรสชาติที่ดีขึ้นด้วย โดยเฉพาะในนาข้าวและข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง และยางพารา เมื่อใช้แล้วสามารถทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ประการที่ 4 คือ เหตุผลด้านนิเวศวิทยา อุตสาหกรรมการผลิตที่มีความปลอดภัยจะใช้กรดซิลิคอน ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาของเสียอันเนื่องมาจากการผลิต จากเหตุผลประการทั้งปวงนี้ ปุ๋ยกรดซิลิคอนจึงสมควรจะถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายให้มากขึ้นเท่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ร่วมสนับสนุนรายการโดย
หมอน้ำเซฟซอยไม่กลัวแล้ง เกษตรกรแนวใหม่ไม่ง้อฝนใช้ได้ทั้งปรับปรุงดินและบำรุงพืช